ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร วันนี้ก็มาฟังเรื่องสามาวดีต่อ แต่เรื่องสามาวดีตัวนี้ยังไม่ถึงสามาวดี เป็นเรื่องระหว่างนายโกตุหริกะ เป็นนั้นว่านายโกตุหริกะก็เป็นที่เล่ามาวานนี้ไปจบแค่เธอตาย เธอตายจากคนเข้าไปสู่ในท้องสุนัขเพราะจิตใจมังมุ่นมุ่งหมายคือมีความสนใจในสุนัข ตามที่เล่าเรื่องมาแล้วว่าขณะที่จะตายถ้าจิตใจนึกถึงอะไรมันไปจุดนั้นก่อน แต่ก็ยังดีมาก ที่เธอไม่มีโอกาสไปนรกเพราะการทิ้งลูกให้ตายในความจริงควรจะลงนรก แต่ว่าทั้งนี้อาศัยที่จิตใจของเธอไปจับอยู่ที่สุนัข จะว่ากันจริงๆก็เหมือนกับมีสมาธิในสุนัขเห็นเจ้าสุนัขนี่มันดีมาก เราเป็นคนยังไม่มีโอกาสกินข้าวปลาย่าขนาดนี้ เจ้าสุนัขตัวนี้ท่านมหาเศรษฐีคือท่านโคบาล ท่านกินข้าวเมื่อไหร่ ท่านก็แบ่งให้มันกินเมื่อนั้นสนจึงได้สนใจในสุนัข ความสนใจมีอยู่ตายจากความเป็นคนเข้าท้องสุนัข และสุนัขที่ท้องประมาณ หกเจ็ด เดือนเธอก็คลอดคลอดก็มาเป็นบุตรชายคือนายโกตุหริกะขอโทษนะ เป็นสุนัขแสนรู้คือเป็นลูกชายเป็นลูกตัวผู้ หลังจากนั้นนายโคบาลผู้มีจิตเมตตา ก็ให้ตั้งเอาวัวตัวหนึ่งที่มีนม พอน้ำนมวัวตัวนี้น่ะจงเลี้ยงเจ้าสุนัขตัวนี้ไม่ช้าที่ก็เติบโต พอย้อนหลังไปหาภรรยาใหม่ ภรรยาเมื่อผัวตายแล้วเมื่อนายโคบาลให้ข้าวเธอหนึ่งทนาน เธอก็หุงถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็ทำวัดปฏิบัติด้วยความเคารพได้มีความคิดว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่ที่นี่ เราก็ควรจะเป็น เราเองก็ควรจะเป็นลูกจ้างที่นี่เสียเลยจะได้มีโอกาสนมัสการท่าน ถ้าวันใดไม่มีอาหารจะถวายเราไหว้ท่านก็เป็นบุญนางตั้งใจอย่างนั้น ต่อมาปรากฏว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์นั้นท่านมา เรียกว่า ออกพรรษา นายโคบาลก็นิมนต์ท่านไปพักไกลๆในถ้ำไกลๆแล้วก็ทุกๆวันนายโคบาลนี้จะไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้าวันหนึ่งครั้งบ้างสองครั้งบ้างสามครั้งบ้าง เพราะว่าต้องการสนทนาธรรมและฟังธรรมและรับคำแนะนำจากพระปัจเจกพุทธเจ้า เวลาที่ไปเขาก็นำเจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนี้ไปด้วย เวลาถึงพุ่มไม้ ที่เกรงว่าจะมีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่ เขาก็ไม้ตีพุ่มไม้บ้าง ตีดินบ้าง แล้วก็ส่งเสียงดังกันโชคเพื่อว่าสัตว์ร้ายที่อาศัยอยู่ตกใจจะได้หนีไป แล้วต่อมาวันหนึ่งในโคบาลได้กราบเรียนพระบาเจกพุทธเจ้าว่า ถ้าวันไหนกระผมไม่มีโอกาสว่างจะมาอารัธนาพระคุณเจ้าได้ในตอนเช้า เพื่อไปฉันภัตตาหารกระผมจะส่งเจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนี้มาแทน พระบาเจกพุทธเจ้าท่านก็ยอมรับวันไหนถ้าไม่ว่างในโคบาลก็บอกเจ้าสุนัขแสนรู้ ว่าลูกชายเอ๋ย จงไปรับพระผู้เป็นเจ้ามาฉันภัตตาหาร บอกบอกพอพูดเพียงคำเดียวเท่านั้นปรากฏเจ้าสุนัขแสนรู้เท่านั้นก็วิ่งผือออกจากบ้านทันทีรู้ภาษาคน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะตายจากความเป็นคน มาเกิดเป็นสุนัขสัญญาเดิมยังมีอยู่ ยังรู้ภาษาทุกอย่าง แต่ว่าพูดภาษาคนไม่ได้เท่านั้น เขาก็จะพูดได้แต่ภาษาสุนัขเห่าบ้างหอนบ้าง อันนี้ถ้าเราเคยเลี้ยงสุนัขเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเราจะสังเกตได้ สุนัขและแมวบางตัวที่มีการชินจะมีความฉลาดไม่เสมอกัน สุนัขบางตัวเราพูดภาษาคนเธอรู้ทุกอย่างแสดงถึงการรู้ แต่บางตัวก็ไม่ค่อยจะรู้ และที่มาต่างกัน ก็เป็นนั้นว่าเจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนั้นเวลาที่ไปถึงพุ่มไม้ ที่เจ้านายเคยตีพุ่มไม้บ้างตีบินดินให้สะเทือนบ้างส่งเสียงดังบ้าง เขาก็เห่าเขาก็หอนเขาก็กันโชคสองสามครั้ง แสดงเป็นการไล่สัตว์ร้ายที่อยู่นั้นเห็นว่าสัตว์ไปแล้วเขาก็เดินทางต่อไป นี่สำหรับพระปัจเจกพุทธเจ้าเวลาเช้าท่านทำสรีรกิจถือล้างหน้าล้างตาเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะอาบน้ำด้วยก็ได้ เสร็จแล้วก็มานั่งอยู่ที่ศาลาปากถ้ำเจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนี้มาไปถึงเธอก็เห่าบ้างหอนบ้างสองสามครั้ง แล้วก็หมอบคอยพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่ที่หน้าบันได เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านพิจารณาว่าเวลานี้เป็นเวลาภัตตาหารเคยไปเวลานี้ทุกวันท่านก็ไป เจ้าสุนัขแสนรู้ก็เดินนำหน้า แต่ถ้าบางครั้งพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทดลอง ว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันจะรู้จริงหรือไม่จริง จึงได้พยายามเดินหลีกทำไมความว่าแยกทางที่ทางคุณจะไปตรงท่านก็แยกซ้ายบ้างแยกขวาบ้าง เจ้าสุนัขตัวนี้ก็กั้นหน้ากันหลังไม่ยอมให้ไป พยายามรุ้นพยายามดันดันพระปัจเจกพุทธเจ้าให้เข้าทางตรง มาวันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าจะลองเป็นพิเศษ แกล้งเดินทางแยกทางไป เจ้าสุนัขกั้นกั้นท่านก็ไม่ยอมท่านก็เดินลุยไปอีกเอาขาดันเจ้าสุนัขให้หลีกไป เจ้าสุนัขเห็นว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่เป็นเรื่องแน่ถ้าผิดทางอดข้าวแน่เจ้านายเล่นนายเล่นเล่นการเราแน่ จึงได้อ้อมมาข้างหลังคว้าสบงหมับก็ให้ ดึงชายสบง ให้พระปัจเจกพุทธเจ้าเดินตามตอนนี้ตอนนี้ต้องยอมมัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ตามมันมามันดึงสบงหลุดแน่มันจะซวยกันใหญ่ เป็นนั้นว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าก็มาฉันปัตหารตาหารตามปกติ รวมความว่าในการตอบมาเมื่อถึงเวลาเข้าพรรษา พระปัจเจกพุทธเจ้า จึงได้บอกกับนายโคบาลมาถึงวาระแล้วที่จะต้องกลับไปภูเขาคันธมาศ เขาจึงได้ถวายจีวรผ้าสำหรับ อะไร ได้ถวายผ้าสำหรับทำจีวรแก่ท่าน พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวกับนายโคบาลว่าท่านผู้มีอายุชื่อว่าการทำจีวร อันบุคคลผู้เดียวทำได้ยากอาตมาจะไปสู่สถาน ที่สบายและจะทำหมายความจะไปรวมกันที่ภูเขาคันธมาศ หลายๆองค์ช่วยกันทำนายโคบาลจึงตะกราบกล่าวว่าท่านผู้เจริญนิมนต์ ท่านไปทำท่านนิมนต์ทำที่นี่เถิดครับ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็กล่าวว่าผู้มีอายุอาตมาไม่อาจจะทำได้ เพราะต้องอาศัยร่วมกันหลายองค์ นายโคบาลจึงกราบเรียนว่าท่านผู้เจริญถ้ากระนั้น ท่านอย่าได้ไปภายนอกให้นานนะครับหมายว่าถ้าไปได้อย่าอยู่ให้นานครับรีบๆกลับมา สุนัขได้ยืนฟังคำพูดของคนทั้งสองนั้นอยู่เหมือนกันเขารู้เรื่อง พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวกับนายโคบาลว่าจงหยุดเถิด อุบาสก ให้นายโคบาลกลับแล้วเหาะขึ้นสู่เวหา บายหน้าต่อไปภูเขาคันธมาศหลีกไปแล้วสุนัขแลดูพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เหาะ หมายความสุนัขก็มองดูพระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะไป เดี๋ยวหนังสือพลิกหน้า พอไปทางอากาศยืนเห่าอยู่บ้างหอนอยู่บ้างนึกถึงอะไรในพระปัจเจกพุทธเจ้า ในเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าพ้นจากสายตา ตามบาลีว่าหทัยคือดวงใจแตกตายคือขาดใจตาย ตอนนี้ก็ตามหัวข้อบอกว่าสุนัขไปเกิดเป็นโคศกเทพบุตร นั่นหมายความตายจากคนมาเป็นสุนัขตายจากสุนัขไปเป็นเทวดา นั่นบอกว่า ชื่อว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายนั้น เป็นสัตว์ที่มีชาติชื่อตรง ไม่คดไม่โกงส่วนมนุษย์ ใจคิดไปอย่างหนึ่งปากพูดก็ไปอย่างหนึ่งไม่ตรงกันนี่ นี่เราก็มีสัจจะสู้สุนัขไม่ได้ทีนะ เพราะเหตุนั้นแลในในเปในเปตสะ ในเปตสะนี่มันมาจากไหน ผู้เป็นบุตรของนายควานช้าง จึงกล่าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แท้จริงขันธบรรจกคือขันธ์ห้าของมนุษย์นี้ รกชัดข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแท้จริงขันธบรรจกคือขันธ์ห้า สัตว์ของเลี้ยงนี้ตื้น สุนัขนั้นทำกาละแล้วไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พิภพ มีนางอัปสรพันหนึ่งเป็นแวดล้อมโอ้ดีมาก เนี่ยอาศัยเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้า ได้เสวยสมบัติใหญ่ ก็เพราะว่าเป็นสัตว์ที่มีความเห็นตรง ไม่คดไม่โกงด้วยประการดังนี้ เมื่อเทพบุตรนั้นไปเกิดบนสวรรค์ท่านดาวดึงส์แล้วท่านบอกเวลาพูดกระซิบกระซิบที่ใกล้หูของใครๆเสียงดังไปไกลประมาณสิบหกโยชน์ แค่กระซิบที่หูนะเสียงดังไปไกลสิบหกโยชน์ ส่วนเสียงพูดโดยปกติ ดังกลบเทพนครทั้งสิ้นหมายความดาวดึงส์ทั้งหมดได้ยินหมดพูดธรรมดาธรรมดา ซึ่งเทพดาวดึงส์นั้นมีประมาณหมื่นโยชน์ กว้างยาวหมื่นโยชน์นะดังหมดพูดธรรมดา เพราะเหตุนั้นเทพบุตรคนนี้จึงได้นามว่าโคศกเทพบุตร ไอ้โคสกะเขาบอกกึกก้องเสียงดังหมายว่าเทพเทพบุตรผู้มีเสียงดัง อันนี้ท่านบอกว่าท่านถามกันเองว่าเป็นผลเพราะอะไร ท่านก็ตอบว่าผลที่เทพบุตรคนนี้จะเสียงเดาเสียงดังเพราะว่าการเห่าการหอน แสดงความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า โคศกเทพบุตรนั้นดำรงอยู่ในเทพนครนั้น ไม่นานนักก็เคลื่อน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบุญไม่มากนักไอ้กรรมบางอย่างไอ้กรรมที่ทิ้งลูกมันเข้ามาสนอง ความจริงเรื่องนี้ก็ยังไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากเพราะมีธรรมะอยู่ในตัวเสร็จ และนี่ท่านบอกเหตุที่ทำให้เทพบุตรต้องเคลื่อนมีสี่อย่าง ท่านบอกว่าจริงอยู่เทพบุตรทั้งหลาย เทพบุตรก็ดีเทพธิดาก็ดีนะเหมือนกันย่อมเคลื่อนจากเทวโลกด้วยเหตุสี่อย่างคือ หนึ่งการสิ้นอายุคือหมดอายุไขในการเป็นเทวดา สองหมดบุญวาสนาบารมี หมดอายุแต่หมายความอย่างดาวดึงส์เนี่ยเขามีอายุพันปีทิพย์ ถ้าบุญยังไม่หมดแต่หมดอายุก็ต้องจุติ เวการที่สอง หมดด้วยต้องเคลื่อนด้วยการสิ้นบุญ อายุถ้ายังเหลืออยู่ ยังไม่ครบพันปีทิพย์แต่ว่าหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องเคลื่อน จุติ จุติแปลว่าเคลื่อน สาม ด้วยการสิ้นอาหารหมายว่าผลทานที่ทำไว้หมด ความจริงเทวดาไม่ได้เปิดข้าวกิน แต่ว่าผลทานที่บำเพ็ญแล้วในเป็นสมัยหมดไปก็ต้องจุติ สี่เทวดามีความโกรธก็ต้องจุติคือตาย ท่านบอกว่าในเหตุสี่อย่างนี้เหล่านี้เทพบุตรองค์ใดทำบุญญกรรมไม่มาก เทพบุตรองค์นั้นเกิดในเทวโลกดำรงอยู่ตราบเท่าอายุแล้วก็เกิด ในเทวโลกชั้นสูงสูงขึ้นไปนี่ก็หมายความว่า ถ้าก็สร้างสมบัติบุญบารมีดี สมมติว่าตายจากความเป็นคนทำมาก ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชห้าร้อยปีห้าร้อยปีทิพย์ พอหมดบุญวาสนาบารมีเออพอหมดอายุแล้วก็ไปเกิดชั้นต่อต่อไปสูงขึ้นไป เพราะบุญเก่ามีมากไปตามกำลังของบุญอย่างนี้ ท่านบอกชื่อว่าย่อมเคลื่อนด้วยความสิ้นอายุ เทพบุตรองค์ใดทำบุญไว้น้อยบุญนั้น ของเทพบุตรนั้นย่อมสิ้นไปเสียระหว่าง เหมือนกับธัญธาตุที่บุคคลใส่ไว้ในฉางหลวงเพียงสี่ห้ากถนานเท่านั้น เทพบุตรองค์นั้นย่อมทำกาละเสียในระหว่างไม่ทันจะหมดอายุ อย่างนี้ชื่อว่าเคลื่อนไปด้วยการสิ้นบุญคืออายุไม่ทันหมดบุญหมดก่อน เทพบุตรบางองค์มักบริโภคกามคุณ ไม่บริโภคอาหาร เพราะการหลงลืมสติมีกายอันเหนื่อยอ่อนทำกาละอย่างนี้ชื่อว่า ย่อมเคลื่อนไปด้วยความสิ้นอาหาร เทพบุตรบางองค์ไม่อดทน ไม่อดทนสมบัติของผู้อื่น อะไรเนี่ย ไม่อดทนสมบัติของผู้อื่นโกรธเคืองอ๋อ และจึงทำกาละจึงตายอย่างนี้ชื่อว่าเคลื่อนด้วยการด้วยความโกรธ เนี่ยต่อดีไม่ดี ท่านบอกโคศกเทพบุตรไปเกิดในกรุงโกสัมพี ก็โคศกเทพบุตรนี้มัวบริโภคกามคุณอยู่คือเพลิดเพลินกับนางเทพอัปสรมาดื่มมากเกินไป หลงลืมสติ จึงเคลื่อนโดยการสิ้นอาหาร ก็แลการเคลื่อนเสร็จแล้วก็ไปถือไปสนธิในท้องแห่งหญิงงามเมืองในเมืองโกสัมพี หญิงงามเมืองที่แปลภาษาบาลีเขาเรียกหญิงโสเภณี ในวันคลอดนางถามทาส ว่านี่อะไร เมื่อนางทาสีตอบว่าลูกชายเจ้าค่ะ นางจึงบอกว่า เขาบอกว่ายังไงขออนุญาตพลิกหนังสือหน่อย ไม่ได้จำมาได้อ่านหนังสือนะเนี่ย สำนวนที่ดีเปปะเปปะเปปะ ให้นางทาสีเอาไปทิ้งเสียด้วยคำว่าเจ้าจงเอาทารกนี้ใส่กระด้งแล้ว เอาไปทิ้งที่กองหยากเยื่อแหม กรรมจริงๆนะ ท่านบอกว่าหญิงงามเมืองทั้งหลายหรือหญิงโสเภณีนะ ย่อมเลี้ยงเฉพาะลูกผู้หญิง ไม่เลี้ยงผู้ชาย เพราะเชื้อสายของหล่อนจะสืบไปได้ก็ต้องด้วยลูกผู้หญิงหมายความประเพณีการเป็นหญิงงามเมืองเนี่ย จะเป็นได้ตลอดสืบกันไปได้ก็ต้องลูกผู้หญิงลูกผู้ชายไม่มีใครรับจ้าง เขาจ้างให้ทำหรอก เมื่อลูกหญิงไปทิ้งที่กองขยะท่านบอกกาบ้างสุนัขบ้างต่างก็พากันไปจับกลุ่มแวดล้อมเด็กไว้ ด้วยผลแห่งการเห่า คือพอแวดล้อมมันก็หมายความป้องกันไม่ให้มีอันตราย ทั้งกาก็ดีทั้งสุนัขก็ดีมาแวดล้อม ท่านบอกผลแห่งการเห่าการหอน ในการสรเคารพพระพุทธเจ้าหรือว่าเห่าหอนป้องกันอันตรายพระปัจเจกพุทธเจ้าตามพุ่มไม้ ที่ถึงพุ่มไม้ที่จะเป็นอันตรายที่ก็เห่ากันโชคไล่สัตว์ เป็นเหตุให้กากาก็ดีแรงก็ดีด้วยสายบุญของเธอมาแวดล้อมป้องกันอันตราย ท่านบอกการเห่าการหอนนั้นเกิดจากความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า สัตว์ตัวหนึ่งก็ไม่อาจจะเข้าไปใกล้ได้เขากันหมดแม้แต่มดเล่นไรก็ไม่ได้ ในขณะนั้นคนผู้หนึ่งออกไปนอกบ้าน เห็นการจับกลุ่มของกาและสุนัขนั้นคิดว่านี่ไม่เหตุอะไรกัน จึงเดินเข้าไปที่นั่นเห็นเด็กทารก หวนให้ได้เกิดความรักเหมือนกับเหมือนกับรักลูกของตนเองนะ จึงเข้าไปอุ้มนำไปสู่เรือนด้วยความดีใจว่าเราได้ลูกชายแล้ว นี่นางกาลี บอกนางกาลีนำทารกไปให้โคเหยียบ หนึ่งทิ้งนะนะ ถูกทิ้งหนึ่งครั้ง ต่อมาในการนั้นเศรษฐีชาวเมืองโกสัมพี ไปสู่ราชตระกูล พบปุโรหิตเดินมาแต่พระราชวัง เขาจึงได้ถามว่าท่านอาจารย์ วันนี้ท่านได้ตรวจดูชะตาความประกอบ ของดาวฤกษ์มาหรือเปล่า ว่าจะมีเหตุเคราะห์ดีหรือเคราะห์ร้ายเป็นประการใดบ้าง ท่านปุโรหิตก็บอกตรวจจ้ะ ท่านมหาเศรษฐีกิจอื่น กิจอะไรอื่นของพวกเราเนี่ยไม่มี เรามีหน้าที่อย่างเดียวตรวจเลือดตรวจยามตรวจโชคชะตาราศีตรวจตัวเท่านี้ ท่านมหาเศรษฐีก็ถามว่าอะไรจะมีแก่ชนบทหรือท่านอาจารย์หมายความว่า จะมีเหตุร้ายเหตุดีกับชาวบ้านชาวเมืองบ้างไหม ท่านปุโรหิตก็บอกว่าอย่างอื่นไม่มีครับ แต่ว่าเด็กที่เกิดวันนี้ จะได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ประเสริฐในเมืองนี้ในวันหน้า เวลาท่านท่านบอกเวลานั้นปรากฏปัญญาของท่านเศรษฐีก็คันแก่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านมหาเศรษฐี ได้ส่งคนใช้ไปสู่บ้านโดยเร็วด้วยคำว่าจงไป จงทราบว่าภรรยาของฉันเธอคลอดบุตรแล้วหรือยัง คลอดหรือยังไม่คลอดมาบอกให้ทราบด้วย แล้วเมื่อสั่งคนใช้แล้วก็ไปเฝ้าพระราชาเสร็จแต่ความจริงเศรษฐีสมัยนั้นพระราชาต้องแต่งตั้ง ให้มีฉัตรสามชั้นและมีกิจการเฝ้าพระราชาเหมือนกับเสนาผู้ใหญ่เสนาบดีผู้ใหญ่ เมื่อเฝ้าพระราชาแล้วจึงกลับมาบ้านเรียกหญิงคนใช้ที่ชื่อกาลีมาแล้ว ให้หาทรัพย์พันหนึ่งกล่าวว่าเจ้าจงไป จงตรวจดูในเมืองนี้ ให้ทรัพย์หนึ่งพัน พาเด็กคนที่เกิดวันนี้มานั่นก็หมายความ พอคนใช้มาบอกว่าภรรยายังไม่คลอดบุตรครับ เขาคิดว่าไอ้เด็กคนไหนไม่จะเกิดวันนี้บ้างไหมเอาไปซื้อมันมา ต้องทำลายมันเสีย นางกาลีก็ไปตรวจตราดูไปถึงเรือนนั้นเห็นเด็กแล้ว ยังถามหญิงแม่บ้านว่าเด็กคนนี้เกิดเมื่อไหร่ เมื่อคนหญิงหญิงคนนั้นตอบว่าเกิดวันนี้เจ้าค่ะ เขาจึงพูดว่าจงให้เด็กนี้กับฉันเถอะ จึงประมูลราคาตั้งแต่หนึ่งกหาปณะเป็นต้นไป ให้ทรัพย์พันหนึ่งแล้วนำเด็กนั้นไปแสดงแก่เศรษฐี ท่านเศรษฐีก็คิดว่าถ้าว่าลูกของเราจะเกิดเป็นลูกผู้หญิง เราจะให้มันอยู่ร่วมกันกับลูกสาวของเรา แล้วทำให้มันเป็นเจ้าของตำแหน่งเศรษฐี ถ้าว่าลูกของเราเกิดเป็นชาย เราจะฆ่ามันเสียมาดีแล้วสินะ แล้วจึงได้รับเด็กคนนั้นไว้ในเรือนต่อมาภรรยาของมหาเศรษฐีคลอดบุตรมาเป็นชาย โดยล่วงไปสองสามวันท่านเศรษฐีจึงคิดว่า เมื่อไม่มีเจ้าเด็กคนนี้ ลูกชายของเราก็จะได้รับตำแหน่งมหาเศรษฐีบัดนี้ เราควรจะฆ่ามันเสียเถิด ดังนี้แล้วจึงเรียกนางกาลีมาแล้วกล่าวว่าแม่จงไป ในเวลาที่พวกโคออกจากคอก เจ้าจงเด็กตัวนี้ไปนอนขวางทางกลางประตูคอก แม่โคทั้งหลายจะเหยียบมันให้ตาย แต่ต้องดูให้รู้ว่าโคเหยียบมันหรือว่าไม่เหยียบ เมื่อทราบแล้วจงมาหาเรา นางกาลีไปแล้วพวกนายโคบาลเปิดประตูคอกเท่านั้นนางก็เอาเด็กไปวางไว้นอนไว้ตามนั้น เหมือนที่ท่านมหาเศรษฐีสั่ง โคอุปโคอุสภะซึ่งเป็นนายฝูง ตามธรรมดาเขาจะออกหลังโคตัวอื่นทั้งหมดแต่ว่าวันนั้น วันนั้นออกไปก่อนโคอื่นทั้งหมดไปยืนคล่อมเด็กทารกเอาไว้นี่อาศัยบุญเดิมของเขาวันนี้ไม่อธิบายธรรมะตอนท้ายเพราะเรื่องนี้เป็นธรรมะอยู่แล้ว ถ้าเหลือเวลาอีกสี่นาที ไว้ในระหว่างเท้าทั้งสี่แม่โคทั้งหลายต่างคนแล้วก็พากันเบียดเสียด ทั้งสองข้างของโคสุภะออกไป สำหรับนายโคบาลกับคนเลี้ยงโคก็คิดว่าเจ้าโคตัวนี้ เมื่อก่อนมันออกที่หลังเขา ออกที่หลังทุกตัวทุกตัวออกไปก่อนมันจึงออก แต่วันนี้ออกไปก่อนโคอื่นๆทั้งหมด แล้วก็ยืนนิ่งอยู่ที่ประตูคอกนั่นจะมีเหตุอันใด สักสงสัยมันเรื่องอะไรกันแน่ จึงเดินเข้าไปเห็นเด็กนอนอยู่ภายใต้ท้องโคนั้น ผลกลับได้ความรักเหมือนบุตร จึงนำไปสู่เรือนด้วยคิดว่า เราได้ลูกชายแล้ว นางกาลีไปแล้วได้บอกกับท่านมหาถูกท่านมหาเศรษฐีถาม ว่าไอ้เจ้าเด็กคนนั้นน่ะโคมันเหยียบตายแล้วหรือยังตายเรียบร้อยแล้วหรือ นายก็บอกนางก็บอกนายไม่ตายสิ ไอ้เจ้าโคตัวใหญ่นายฝูงตามปกติมันออกที่หลัง แต่วันนี้มันดันออกก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขา ออกแล้วก็ไปยืนคร่อมเจ้าเด็กไว้ โอโคตัวอื่นจึงไม่มีโอกาสจะเหยียบเด็ก แล้วก็ ปรากฏว่า นายโคบาลคนนั้นแกก็เกิดเกิดความรักกันมาแกไปเลี้ยงไว้ เมื่อเล่าเรื่องนี้ให้ท่านมหาเศรษฐีฟัง ท่านมหาเศรษฐีก็บอกเจ้าจงไปจงไป เอาทรัพย์ไปหนึ่งพัน แล้วก็นำกลับมาอีกบอกกับนายโคบาลว่าฉันต้องการเด็กคนนี้ไว้เป็นลูกบุญธรรม นางกาลีจึงได้นำทรัพย์หนึ่งพันไป แต่อย่าซื้อมันได้หรือไม่ได้เอาไว้กันวันหลังเพราะเวลามันเหลือหนึ่งนาทีเอาละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เป็นว่าเรื่องเรื่องนี้ก็ไม่ต้องนำธรรมะเข้ามาถอยหลังไม่มันมาอธิบายกัน เพียงแต่ขอเตือนไว้ว่าหากว่าท่านทั้งหลายไม่ต้องการลงอบายภูมิ ให้นึกถึงความตายไว้เป็นปกติว่าเราจะต้องตาย และยึดคุณพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถวายความเคารพด้วยความจริงใจ และหลังจากนั้นรักษาศีลให้บริสุทธิ์ จิตใจตั้งไว้เฉพาะคือพระนิพพาน คิดว่าถ้าร่างกายนี้ตายเมื่อไรขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็มนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหวนกลับมารักษาศีลให้บริสุทธิ์ เคารพพระพุทธเจ้าให้จริงจังพระธรรมและพระสงฆ์ อย่างนี้ทุกคนแม้ทำบาปอกุศลมากๆก็จะไม่ลงนรก แล้วก็ไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างในโกตุหนิกะอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี